เปิดมาเจอหม้อใหญ่ๆอลังการอลังการแบบนี้ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูข้าวมันไก่หม้อหุงข้าวไก่เนื้อนุ่มๆเครื่องในไก่ช่ำๆทำในหม้อหุงข้าวแค่ใบเดียวในงบไม่เกินสี่ร้อยบาทแถมกินกันได้ทั้งครอบครัวหรือทำขายอย่าพลาดคลิปนี้มาจดสูตรกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำพริกขี้หนูมาซอยกองรวมกันเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมเอาไว้สำหรับทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรเด็ดค่ะ เมนูข้าวมันไก่จะขาดขิงไปไม่ได้ นำขิงที่ปอกเปลือกออกไว้แล้วมาหั่นสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็แบ่งส่วนหนึ่งมาหั่นให้เป็นเส้นๆหรือแท่งๆ แล้วก็มากองรวมกัน แล้วหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงค่ะ ตัวขิงเนี่ยจะช่วยลดความคาวของไก่ได้นะคะ ส่วนตัวที่หั่นเต๋าชิ้นเล็กๆเนี่ยก็จะไปใส่ตอนทำน้ำจิ้มด้วยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้รวมกัน แล้วก็นำกระเทียมมาบุบให้แตกนะคะการบุบจะช่วยให้กลิ่นหอมระเหยของกระเทียมชัดมากขึ้น จากนั้นก็เอามาซอยกองรวมกันให้พอหยาบเตรียมเอาไว้ กระเทียมที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราจะไปผัดในหม้อตอนหุงข้าวมันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาต้มไก่กันเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไปในหม้อหุงข้าว แล้วจากนั้นก็ปิดฝาต้มทิ้งไว้ให้น้ำร้อน เมื่อน้ำเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่รากผักชีและขิงลงไปหลังจากนั้นก็นำน่องไก่ เลือดไก่ และเครื่องในไก่ที่เตรียมไว้ ลงไปต้มในหม้อหุงข้าวได้เลยค่ะ ปิดฝาต้มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ได้ที่เราก็เปิดฝามา ก็จะได้กลิ่นหอมๆ แถมยังได้น้ำสต๊อกไก่หวานๆด้วย ตักน้ำซุปแบ่งออกมาไว้หุงข้าวมันด้วยนะคะ แล้วก็ตักไก่ต้มขึ้นมาพักไว้ ได้ไก่ต้มแล้วเดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวมันกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากเทน้ำมันลงไปในหม้อหุงข้าวเล็กน้อย แล้วก็ใส่กระเทียมและขิงไปผัดในหม้อได้เลยค่ะ ผัดจนส่งกลิ่นหอมเลย ทำในหม้อหุงข้าวแบบนี้ก็สะดวกและประหยัดเวลาเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวสารที่ซาวน้ำไว้แล้ว ลงไปในหม้อหุงข้าว คนคลุกเคล้าทุกอย่างในหม้อหุงข้าวให้ทั่วๆ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเล็กน้อย และน้ำตาลทราย คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบแล้วก็เทน้ำสต๊อกจากน้ำต้มไก่ลงไป คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้ทั่ว แล้วก็วางไก่และเครื่องในไก่ที่ต้มเอาไว้ลงไปในหม้อหุงข้าวค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วหุงเอาไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนสุกได้เลยค่ะ แล้วก็จะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรเด็ดเจ๊กันค่ะ ก่อนอื่นเลยใส่น้ำตาลลงไป แล้วตามด้วยเต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ และตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อย เพื่อให้น้ำจิ้มไม่ข้นจนเกินไปค่ะ บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยว จากนั้นก็ใช้ช้อนคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน แล้วก็ใส่พริกขี้หนูซอย และขิงซอยลงไป เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรเด็ดไว้กินคู่กันแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูข้าวมันไก่สูตรหม้อหุงข้าว ข้าวมันหอมๆ ไก่เนื้อนุ่มฉ่ำ น้ำจิ้มก็รสเด็ดแซ่บกำลังดี ขั้นตอนการทำก็ง่าย สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ